สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeng ka thuy นี่ วันนี้เรามาตกปลากดครับผม นี่เรียด เรียดมาครับเรียด โครงไก่ เหยื่อ นี่ แต่งก่อนครับ วันนี้ใส่ สั้นเดียว ใส่ถุงสั้นเดียวครับถุงกระเจียว ถุงกระเจียวสั้นเดียว เปิ๊บหนึ่ง เปิ๊บสอง สองถุงแล้วก็เรียบ มาคำนะครับเมื่อเนี่ยเลิกงานคำ โอ้เนี่ยไทย เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ เพิ่นแบบอย่างเป็นลิ่มจะขึ้นนะ โอ้เนี่ยครับ เอาสีย้อนลงเถอะครับย้อนลงน้ำ หาสีย้อนกัน นี่ เสร็จแล้วก็หย่อนลงไปเลย หยอดลงครับทีนี้ แตงขั้นที่สองครับผม
ลงเหยื่อคันที่สองต่อไปครับผม ฮ่าฮ่า
เอาติดแล้วครับผม ได้แล้วมาแล้วหนึ่งแต้มครับผม นี่ ใส่สวยๆครับผมบ่สวยบันได ใส่พองาม โอ้คันที่สองพันได้ลงจำ มันมาในเด้อ
กำลังแต่งเหยื่อคันที่สองอยู่ครับ โอ้โหกินมับเลยหากินอีกเด้อบ่ทันตั้งโตเลย
เดี๋ยวลงไปครับผม อยู่เกานี่แหละ
อันนี้ไปเฮ็ดบางเลี้ยงนี่น่ะ
อันนี้ โอ้ยข้ากำลังอยากเงียอยู่เลยสองสี่ไหมเนาะ นี่ครับผม ได้มาอีกแล้ว
แต้มที่สองของเราวันนี้ครับผม
อะไรบ้างเงียใส่ส่งยี่สอง
จังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Maeng ka thuy ด้วยนะครับผม
เอาตู้นี่แหละเป็นไหนครับโอ้
ใช้ใหญ่
ดูเช็คกล้องดูเช็คกล้องดู
ใช้ใหญ่ใช้ใหญ่
ไอ้ ใครทำกันเหรอ
เฮ้ย
มาใส่ทำเขาอะไร
เอามาเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เดี๋ยว
เอาวะเอามาที่ก็ได้
อ๋ออันนี้ออกโทษนะ
เบิ่งโลดยิงอยู่
นี่
อ่านอยู่เด้อขนาดยิงอยู่เขาอ่ะ
ได้เลยเนาะยิ่งเดียวติดๆเลย
ฮะ
ยิ่งเดียวติดๆเลย ปิดไฟใช่ไหม นั่งรอ
มันบ่ทันได้หรอก
อ๋อ
ได้อีกแต้ม
เปิดไฟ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  เฮ้ยกระไทโบขึ้นลงเว้ย
โอ้โห
ไส้ใหญ่ๆครับผมไส้ใหญ่นี่ครับผม ใส่สวยใส่สวยครับผม วันอัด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 น้ำมักไหลอัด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 เนี่ย
โอ้ย
ตุ๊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 
คือผมตัดเนาะ
พอจะไม่ว่าน้ำเนี่ย ฮะ ตอนนี้ นี่จะใส่นี่แหละมื้อนั้นนะ ได้เก็บตัวเนาะเก็บพอโลเนาะ มื้อนี้อยากได้ใส่ไงเขาต้องเห็นเงี้ยไง หน้างัดวังเราบอกมา คือเบิ่งบ่
หย่อนเหยื่อแล้วนั่งรอต่อไป
โหเราปลากินประมาณซื้อนั่น แน่นวะ
แม้ว่าค่ำมืดดึกดื่น
โอ้ตุ๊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 ห่างเอ้ยตุ๊ ดึงขึ้นเวียนเกียบตกน้ำ โอ้เห็นบ่กล้องมันน่ะ ห่างเอ้ย ตกใจหมดกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ โอ้ครับผมใส่สวยครับใส่สวยใส่สวย ตกใจหมดเว้ยมาแล้วไอ้เป้มันมาแล้ว ตกใจเบิดเว้ยห้างเนี่ยขั้นเบ็ดเงื้องเลยวะ
หาใส่
ฮะ
หาใส่
เนี่ยแถวน่ะ จะไฟน่ะ จะดังพื้นเลยวะหันนะ
ตัวใด
ตัวกลางๆดอก
ว่าสินอนรออยู่เด้
โอ้ตกใจว่าได้ยินเสียงกระดิ่งบ่ได้เลยนะ กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่เว้ยหันมาพื้นเลยวะ กินอีก <laughs> กินอีกตอนเล่นโทรศัพท์แล้วกินอีกสะดอก
เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ <laughs> โอ้ได้พอต้มอยู่ครับได้บ่หลาย <laughs> พบกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง Maeng ka thuy ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ